โอเคค่ะ ถัดมาเรามาดูหุยขวานะคะ เรามาสนทนากันดีกว่าในเรื่องของเจียถิง เนาะว่าเราจะมีการพูดถามโต้กันยังไงบ้างนะคะหมาหน้าคือมานะเนาะเขาบอกว่ามาติ้ง你家有几口人马丁你家有几口人นะคะเขาถามมาติงก็คือมาตินเนาะถามมาตินบอกว่าเอ้ยมาตินบ้านนายอ่ะมีกี่คนหรอคราวนี้มาตินก็บอกว่า我家有四口人我家有四口人มีสี่คนนั่นเอง หมาหน้าถามต่ออีก你家有什么人你家有什么人แล้วบ้านนายอ่ะมีใครบ้างหมาติงก็เลยบอกว่าป้าป่ามาม่าเกอเกอเหอวอแสดงว่าบ้านนี้มีสี่คนมีพ่อแม่พี่ชายแล้วก็ตัวเขาใช่ไหมคะแสดงว่าเขาเป็นน้องชายเนาะถัดมาหมาหน้าก็บอกว่า你哥哥在哪儿工作ด้วยความที่มันมีเออว่า在哪儿工作หรือข้อนี้ถ้าเราไม่อยากห่อลิ้นน่ะให้พวกเราพูดไปเลยนะว่า你哥哥在哪工作你哥哥在哪工作ไม่ต้องห่อลิ้นก็ได้นะคะถ้าตัดเออว่าทิ้งเขาเลยทำแบบตัวน้อยๆให้นะคะคือการบอกว่าคุณจะ เออว่าก็ได้หรือไม่ต้องพูดออกมาก็ได้ไม่ต้องห่อลิ้นพูดก็ได้อะไรประมาณนี้เขาก็เลยบอกว่าถามบอกว่าเอ้ยแล้วพี่ชายนายอ่ะทำงานที่ไหนหรอ มาติงก็บอกว่า他在学校工作他是老师他在学校工作他是老师เขาเนี่ยนะทำงานที่โรงเรียน เขาเนี่ยเป็นครูนะอ่ะคราวนี้เรามาใส่ความหมายกันนิดนึง你家有几口人นะคะ有แปลว่ามี几口人几คือกี่โขก็คือคนเป็นลักษณะนามอันนี้เราทวนเนาะ ลักษณะนาม แล้วก็เหรินก็คือคนเขาเลยถามว่าเอ้ยบ้านนายเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนใช่ไหมคะหมาติงก็เลยบอกว่าวอเจียถามนี่ตอบวอแล้วก็ลอกเจียมาลอกโยมา เปลี่ยนจากจีเป็นจำนวนซะ อันนี้เราอาจจะไฮไลท์แบบนี้ก็ได้นะคะว่าไอ้จุดที่มันเปลี่ยนเนี่ยคือจีกับซื่อ ซื่อแล้วตามด้วยเหมือนเดิมก็คือโคเหรินนะคะก็คือมี4คนแล้วไงต่อหมาหน้าก็เลยบอกว่า你家有什么人อย่างที่บอกว่า有什么人ไม่ได้แปลว่าสมาชิกหรือว่าคนในครอบครัวของคุณน่ะเป็นคนอะไรเขาไม่ได้แปลตรงตัวแบบนั้นเนาะเขาถามบอกว่ามีใครบ้าง什么人ในที่นี้จะเท่ากับใครบ้าง มีใครบ้างล่ะหมาติงก็เลยพูดออกไปป้าป่ามาหมาเกอเกอเหอวอเหอแปลว่าและ เกอเกอก็คือพี่ชายใช่ไหมคะมีพ่อแม่พี่ชายแล้วก็ฉันไง มาหน้าถามอีก你哥哥在哪工作แล้วพี่ชายของนายของคุณตรงนี้เป็นการละคำว่าเตอะไว้นะคะของคุณของคุณน่ะเขาละคำว่าเตอะมันพูดง่ายๆก็คือเราจะพูดว่าพี่ชายนายพี่ชายของนายก็ได้นี่ในที่นี้มันแปลว่าคุณก็จริงแต่ว่าเวลาเราคุยผู้ชายด้วยกันอะเราก็ใช้นายได้ เหมือนผู้หญิงก็เธอได้แกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันใจหน่ากงจั่วทำงานที่ไหนแปลย้อนมาแบบนี้นะกงจั่วแปลว่าทำงานใช่ไหมคะ ทำงานใจแปลว่าที่หน่าแปลว่าไหนทำงานที่ไหนอ่ะเขาก็บอกว่า他在学校工作เราจะสังเกตว่าเขาอ่ะก็ล้อจากประโยคคนถาม你哥哥เราก็เปลี่ยนเป็นทาซะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังกล่าวถึงบุคคลที่3ถูกไหมคะทาแล้วลอกใจลงมาเหมือนเดิมหน่าตรงนี้คือที่ไหนเราก็เปลี่ยนเป็นเสวยเซียวซะทำงานใจสมมุติทำงานที่ บริษัทก็เปลี่ยนเป็นกงซือทำงานที่ สถานีตำรวจก็จะเป็นจิ่งฉาจี้อะไรอย่างเงี้ยจิ่งฉาจีเนาะก็ใช้ตัวนี้แล้วก็ เอากงจั่วลงมาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็บอกไปว่าเขาเป็นอะไรด้วยความหมายคือ他是老师เขาเป็นชื่อแปลว่าเป็น คือแล้วก็ใช่เนาะเขาเป็นครูไง ทำงานที่โรงเรียนก็เป็นครู มันมีหลายตำแหน่งอะเนาะเขาก็เลยแบบบอกไปเลยว่าเป็นครูโอเคนะคะอันนี้ก็จะเป็นบทสนทนาที่ อันเนี้ยคนจีนก็จะใช้คุยกับเรานะเวลาสมมติว่าเราไปเรียนที่จีนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาอยากจะทำความสนิทกับเราอะเขาก็จะแบบมีถามในครอบครัวเราบ้างแหละว่ามีใครยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ใช่แบบเปิดประเด็นมาวันแรกเจอกันไม่เท่าไหร่ก็พูดประโยคนี้มันก็ยังไงกะไรอยู่เนาะอาจจะแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ไปแล้วเริ่มสนิทกันนิดนึงอะไรเงี้ยก็ค่อยๆถามค่อยๆหยอดถามคำถามเหล่านี้ไปได้นะคะ ขอต่อในเรื่องของแบบฝึกหัดเลยนะคะข้อที่1เขาถามเราบอกว่า你有姐姐吗你อันนี้ต้องผันเสียงเนาะ你有姐姐吗你有姐姐吗คุณมีเจียเจียคือพี่สาวใช่ไหมคะคุณมีพี่สาวไหม ถ้ามีก็ตอบว่า有นะคะ有แปลว่ามี ถ้าไม่มีก็ตอบเหมยโยแล้วแต่พวกเราเลย ถ้าใครมีก็ตอบโย ใครไม่มีก็ตอบเหมยโยไป เหมยโยก็คือไม่มี อย่างเราซื้อไม่มีพี่สาว เพราะเราซื้อคือเหล่าต้าหรือว่าต้าเจี๋ยใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้ถ้ามีคนถามเราซื้อเราซื้อก็ต้องบอกว่า没有นะคะ我没有ถัดมา เขาอันนี้พวกเราดูการแบ่งตารางของเขาเนาะ ดังนั้นเนี่ยความหมายของตารางเนี้ยค่ะ มันคือการแบ่งโซน A กับโซน B ฝั่งเนี้ยเป็น A ฝั่งเนี้ยเป็น B คราวเนี้ย A เขาถาม เอ้ย B ดิ B เขาตอบ อันนี้เขาต้องการให้เราดูว่าเมื่อ B ตอบว่า我没有哥哥เราจะถามว่าอะไร ล้อจากประโยคข้างบนได้เลยนะคะ อย่างอันนี้คือเราจะตอบ有没有ก็ได้ หรือเราจะตอบเต็มก็ได้นะ ประโยคเต็มก็คือ我没有姐姐我没有姐姐ใช่ไหมคะ กรณีนี้ก็เหมือนกันค่ะ你有哥哥吗你有哥哥吗你有哥哥吗คุณมีพี่ชายไหม คราวนี้เขาก็เลยตอบว่า我没有哥哥ผมเนี่ยไม่มีพี่ชายฉันเนี่ยไม่มีพี่ชายนะ แล้วเขาก็ A ก็ถามอีกบอกว่า你有几个弟弟你有几个弟弟สมมุติว่ามี ข้อนี้ให้ทุกคนสมมุติว่าตัวเองมีเราก็เขียนไป ถามนี่ตอบวเอาคนเดียวก็พอเนาะ แล้วก็ตามด้วยฉันมี เปลี่ยนจีจำได้ไหมคะ ที่เราจะคอยบอกเปลี่ยนจีเป็นจำนวนซะ อีเกอร์ตี้ติมีน้องชายหนึ่งคนพอ ใครจะมากกว่านั้นก็ได้นะ แบบบางบ้านมีน้องชายสองคน บางบ้านมีน้องชายสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ我有一个弟弟มีน้องชายหนึ่งคน ถัดมา ถ้า B ตอบว่า我有两个妹妹นะคะ ความหมายของประโยคนี้คือฉันเนี่ยมี น้องสาวสองคน ดังนั้น A ควรถามว่าอะไร ล้อเลยค่ะ ถามวอใช่ไหม เราก็เปลี่ยนเป็นหนีซะ มีโยเอาโยมา เหลี่ยงจำได้ไหมในเรื่องของตัวเลขเราต้องเปลี่ยนเป็นจีซะ ลอกประโยคเดิมไป个妹妹你有几个妹妹你有几个妹妹几个妹妹คุณมีน้องสาวกี่คน เขาก็เลยบอกว่าเหลี่ยงเกอไม่เหมยนะ มีน้องสาวสองคน อันนี้ก็คือ อันแรก ถัดมาอันที่สอง ลองฟังเราซื้อนะ เราซื้อจานให้ฟังสองรอบ แล้วลองเลือกดูว่า A หรือ B นะคะ 第一 第一汤姆有一个姐姐和一个弟弟。汤姆有一个姐姐和一个弟弟。 A 还是 B คำตอบก็คือ B boy นะคะ ก็คือทางหมู่ในที่เนี้ยไปเปิดดิ่งมา มันแปลว่าทอม แต่เราซื้อคิดว่าเขาต้องการบอกว่าคนนี้ชื่อทางหมู่ไออันนี้เป็นชื่อคนแน่นอนแล้ว ชื่อคน แล้วเราอย่าลืมว่าชื่อคนในภาษาอังกฤษมันจะมีคนชื่อทอมถูกปะที่เราเคยเรียนในภาษาอังกฤษอะ ทอมแอนดูแอนดิวอะไรตรงนั้นอะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในชื่อแบบนั้นนะคะ有一个姐姐ก็คือมีพี่สาวหนึ่งคน和一个弟弟มีน้องชายหนึ่งคน ถัดมาข้อที่สองเสี่ยวหมิง今年九岁小明今年九岁 A 还是 B คำตอบก็คือ A นะคะเสี่ยวหมิง今年今年แปลว่าปีนี้ค่ะ ปีนี้จิ๋วซุยอายุ9ขวบ อายุ9ขวบนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ได้เลย